Hello ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกคนเลยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง YSM Thailand นะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับมัดไฟ นะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับสำหรับใครที่แปลงสเต็ป C นะครับ หรือสำหรับใครที่แปลงหัวฉีดนะครับที่ใช้ชุดไฟของไฟเลี้ยวบังลมนะครับสำหรับใครที่ใช้นะครับ มัดไฟปาวานนะครับหรือมัดไฟ NSX นะครับที่เจอปัญหานะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้หรือแบบไม่ได้สังเกตนะครับก็คือรถสตาร์ทไม่ติดหรือรถไฟไม่ชาร์จด้วยนะครับ ก็ ผมอยากให้ดูมีอะไรให้ดูนะครับก็คือเปรียบเทียบให้ดูเลยครับตัวนี้เป็นมัดไฟของ ปาวานนะครับที่ผมแปลงใส่ฝาครอบ ของนะครับ125นะครับไฟเลี้ยวบังลมหรือ125คาบูก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ แปลงเรียบร้อยนะครับใส่ นะครับ เมื่อเราใส่แล้วนะครับ เราจะไปเสียบใช้ได้เลยไม่ได้นะครับถึงแม้ปลั๊กจะเหมือนกันครับเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นของไฟเลี้ยวบังลมนะครับเนี่ย ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ นี่ครับ ของ ปาวานนะครับ ไฟเข้าแผ่นชาร์จนะครับไฟที่มาจาก มัดไฟนะครับ จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับแต่ของไฟเลี้ยวบังลมอยู่ฝั่งขวานะครับกราวอยู่ฝั่งของปาวานอยู่ฝั่งขวาแต่ของ125นะครับไฟเลี้ยวบังลมอยู่ฝั่งซ้ายนะครับก็คือเพื่อนๆสลับสายนะครับให้ทำการสลับสายนะครับ นะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับกลับหัวนะครับปุ๊บ นะครับ ไฟ พันเชอร์หรือพันเซอร์นะครับพันเซอร์คอยพันเชอร์คอย ก็แล้วแต่นะครับเห็นนะครับ น้ำเงินขับเหลืองนะครับ จะอยู่ของปาวานเนี่ย จะอยู่ฝั่งขวาแต่ของ125ไฟเลี้ยวบังลมจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ สีขาวขับเหลือง ของไฟเลี้ยวบังลมอยู่ฝั่งขวา แต่ของปาวานอยู่ฝั่งซ้ายนะครับก็คือสลับนะครับ ถ้าเราจะใช้ ชุดไฟของ บังลมนะครับหรือสำหรับใครที่แปลงสเต็ป 4นะครับไปใส่ในรถไฟเลี้ยวบังลมนะครับก็คือต้องสลับสายนะครับ จากซ้ายไปขวานะครับจากขวาไปซ้ายนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับวิธีการเปลี่ยนยังไงนะครับ เนี่ยใช้หาเหล็กอะไรก็ได้นะครับแต่ผมจะใช้ตัวผมชอบใช้เนี่ย ไขควงแบนนะครับตัวเล็กนะครับ นะครับให้เพื่อนๆนะครับลอง ดูนะครับมันจะมีนะครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นนะครับ นะครับมันจะมีกิ๊บล็อกนะครับก็คือ มันมีตัวล็อกนะครับมันมีติ่ง เนี่ยกดปุ๊บ แล้วก็กดลงครับเดี๋ยวแป๊บนึง นะครับผมจะทำแบบนี้นะครับ ไม่เห็นครับ นะครับให้กดตรงนี้ครับ นะครับแล้วก็กดลงนะครับ นะครับ เห็นนะครับมันจะออก นะครับ ก็คือให้กดเนี่ย กด เหล็กตัวเนี้ย มันจะมี ตัวล็อกนะครับเดิมมันจะเป็นแบบเนี้ย ผมกดเยอะไปนะครับ เนี่ย มันมีเลื่อยล็อกอยู่ นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย มันก็จะล็อกตรงเนี้ย ตอนที่เราจะถอดนะครับแค่กดนะครับหาเหล็กอะไรนะครับเล็กๆมากดปุ๊บเอาออกนะครับแค่นั้นเองนะครับ เมื่อตอนที่เราจะสลับสายกดให้มัน ล็อกเหมือนเดิมนะครับให้มันมีนะครับ ให้มันมีเลื่อยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการสลับสายนะครับ สลับสายก็เนี่ย ฝั่ง สีน้ำเงินนี่มันอยู่ฝั่งเนี้ย แป๊บนึง เนี่ย หลังจากนั้นก็เสียบเนี่ย ตรงนี้ก็เสียบตรงเนี้ย เดี๋ยวทำการกดมันจะดังกัก ก็คือมันจะเข้าร่องมันจะล็อกเลยเนี่ย จะดังกิ๊ก นะครับดึงและดึงไม่ออกนะครับ ก็คือเนี่ย มันจะมาล็อกกับมันจะมี พลาสติกอยู่นะครับล็อก มันก็ดึงไม่ออกนะครับนั่นเองนะครับแล้วก็ นะครับ พันเชือกสลับแล้วนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็ สลับด้วยนะครับ เนี่ยแค่นั้นเองนะครับง่ายๆนะครับ ที่ผมถอดให้ดูนะครับ ยากครับเพราะว่ามัน ดูจากในกล่องมันไม่เห็นนะครับ นะครับมากดแล้วก็ดึง นะครับง่ายๆนะครับ แล้วก็ทำการสลับสายเหมือนเดิมนะครับ กราวอยู่ฝั่งเนี้ย นะครับกราวอยู่ฝั่งเนี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงใส่ ผิดด้าน เนี่ย อยู่ฝั่งเนี้ย แล้วทำการกดเข้า นะครับ ถ้ามันเข้าล็อก ดึง ออกมันก็จะไม่ออกแล้วนะครับก็แค่นี้เองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับยังไงก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับก็สวัสดีนะครับ